สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ใน ความงาม อยากจะนั่งลงใก ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใด ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพัก ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพัก ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดในวันนี้ตั้งหัวข้อไว้ว่า การรู้จักแบ่งเวลาหรือการแบ่งเวลา เรามักจะได้ยินคำพูดหรือคำบ่นของผู้คนในยุคนี้อยู่เนืองๆว่าไม่มีเวลา หรืองานยุ่งมาก บางคนก็บอกว่ายุ่งจนหัวฟู ถ้าภาษาคำเมืองล้านนาบอกว่ายุ่งจนหม้อขี้คว่ำ คือมันยุ่งมากจนไม่สามารถที่จะจับต้นชนปลายได้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี คำบ่นนี้ไม่เฉพาะคนที่กำลังทำงานนะครับ แม้กระทั่งคนที่เกษียณไปแล้วมีเวลาเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อขอให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็บอกว่าไม่มีเวลา หรือนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องเรียนหนังสือที่จะต้องทำการบ้านและใช้เวลาในการเรียนหนังสือมากมายเนี่ย ก็บอกว่าไม่มีเวลา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาไม่เป็น หรือใช้เวลาไปในสิ่งที่มันก่อให้เกิดความสุขสนุกสนานสำราญใจมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อขอให้ทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวก็บอกว่าไม่มีเวลางานยุ่งมาก ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าเรามักจะเห็นคนเหล่านี้เนี่ยหมกมุ่นกับงาน จนแบ่งเวลาไม่ถูกว่าจะให้อะไรมาก่อนมาหลัง ไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายอย่างไร เพราะฉะนั้นมันก็เลยสับสนวุ่นวาย ชีวิตมันสารวนอยู่แต่เรื่องที่มันไม่ได้เป็นระบบไม่ได้เป็นระเบียบ จนบางครั้งบางคราวก็เกิดอารมณ์ขุ่นมัว หลายคนถึงกับสติแตก ควบคุมตัวเองไม่อยู่ ส่วนเสียผู้เสียคนไปเลยก็มี เสียการเสียงานก็เยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ทุ่มเทกับงาน หรือหมกมุ่น อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด โดยไม่รู้จักแบ่งเวลาเพื่อที่จะให้มีความสุขสนุกสนานสำหรับตัวเองบ้าง หรือทำในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเนี่ย มักจะทำให้ตัวเองและคนรอบข้างเนี่ยหงุดหงิด แล้วก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่นัก เพราะดูเหมือนว่ายิ่งทำมากเท่าไหร่ งานก็ยิ่งพอกพูนมากขึ้นเท่านั้น จนรู้สึกว่าอะไรกันนักกันหนา ทำไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง นอกจากตัวเองจะหงุดหงิดแล้วเนี่ย คนรอบข้างก็หงุดหงิดด้วย เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตแบบนี้ในความคิดเห็นของผม ผมจึงคิดว่าเป็นการใช้ชีวิตอย่างคนที่ขาดคุณภาพจริงๆ แม้ว่าจะทำงานมาก แต่บางทีผลงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจ และไม่ได้บรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ หรือบางทีอาจจะได้ผลงานที่มีคุณภาพน้อยกว่าคนที่ทำงานน้อยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เนี่ยพระเยซูสอนให้รู้จักแบ่งเวลา เพื่อที่อยู่อยู่ตามลำพังเสียบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ตามลำพังเพื่อจะพินิจพิจารณาว่าสิ่งต่างๆที่ทำไปนั้น มีอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุง มีอะไรที่จะต้องเริ่มต้นกันใหม่ และมีอะไรที่จะต้องสานต่อ สำหรับชาวคริสต์นั้นเรามักเรียกเวลาที่อยู่กับตัวเองและอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้ว่าการถอยหลังสู่ธรรมหรือการรีทรีต การรีทรีตก็คือการเริ่มต้นพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นมีอะไรบ้างที่จะต้องทบทวน มีอะไรบ้างที่จะต้องปรับปรุง และมีอะไรบ้างที่จะต้องพัฒนาสานต่อให้เจริญก้าวหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นทุกวงการไม่เฉพาะในวงการทางศาสนานะครับ ในทางธุรกิจก็เหมือนกัน ก็มีการรีทรีตครับ อันที่จริงคำว่ารีทรีตเนี่ยมันเป็นการใช้ในกองทัพมากกว่า ก็แปลว่าเมื่อรบพุ่งเมื่ออยู่ในสงครามเนี่ยเมื่อรบพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วก็เกิดอุปสรรคปัญหาไม่สามารถที่จะเอาชนะฝ่ายศัตรูได้ ก็ต้องถอยทัพกลับมา เพราะฉะนั้นก็คือการถอยทัพเพื่อจะมาตั้งหลักใหม่ การรีทรีตจึงเป็นโอกาสใคร่ครวญและทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แสวงหาแนวทางเสริมสร้างให้มีพลังในการก้าวเดินต่อไปอย่างมีเป้าหมายและมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ยิ่งทำยิ่งเลวลงเพราะบางครั้งการใช้เวลาทั้งหมดกับตัวเองก็ดีกับงานก็ดี หรือกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดี ก็ใช่ว่าจะได้ผลงานตามที่ต้องการไม่ เพราะบางทีเมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับมันมากจนเกินไป ก็เลยกลายเป็นความเคยชิน ก็ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่สนอกสนใจก็ทำไปงั้นๆแหละ เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่อยู่ในภาวะเช่นนั้น บางทีอาจจะเป็นอาการเริ่มต้น ของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าน่ากลัวมากนะครับ เพราะทำอะไรซ้ำๆซากๆ ทำอะไรไม่เคยสมหวังสักที แล้วก็ไม่เคยมีความพึงพอใจในสิ่งที่ทำ ถ้ารู้สึกเช่นนั้นเนี่ยต้องถอยหลังกลับมาตั้งหลักใหม่ ถอยหลังกลับมาเพื่อจะหาพลังชีวิตผลักดันให้มุ่งสู่หลักชัยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พระเยซูจึงตรัสกับสาวกของพระองค์หลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมากนะครับเดินทางไปตามที่ต่างๆ เทศนาสั่งสอน ดูแลผู้คนมากมาย รักษาคนที่เป็นโรคสารพัดชนิด แล้วก็มีผู้คนมาห้อมหน้าล้อมหลัง จนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะต้องอยู่กับประชาชน ผู้คนก็มีความต้องการเรียกร้องความต้องการจากพระองค์มาก สาวกเองก็ติดสอยห้อยตามไปทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นทุกคนก็เหน็ดเหนื่อย และเกิดอาการท้อ เกิดอาการล้า ไม่ค่อยมีกำลังจิตและไม่มีกำลังใจพระองค์จึงแนะนำสาวกของพระองค์ว่า ท่านทั้งหลายจงไปหาที่เปลี่ยว สักแห่งหนึ่ง แล้วก็หยุดพักหายเหนื่อยสักหน่อยหนึ่ง พวกสาวกของพระองค์จึงมักจะลงเรือ แล้วก็ล่องออกไปในกลางทะเลหรือกลางแม่น้ำ แล้วก็มีพระเยซูคริสต์บางครั้งพระเยซูคริสต์ก็ไปกับพวกสาวกด้วย แต่หลายครั้งพระองค์ก็ไม่ได้เสด็จลงเรือไปกับสาวกของพระองค์ ที่พระองค์แนะนำเช่นนั้นก็ต้องการให้สาวกของพระองค์นั้นไปยังที่เปลี่ยวที่สงบที่สงัด เพื่อที่จะมีเวลาเป็นของตัวเอง หลายๆ ครั้งเมื่อพระองค์เสด็จไปกับพวกเขาก็มีเวลาอยู่ตามลำพังกับพระองค์สนทนาพาที ใช้ชีวิตแบบสบายๆโดยไม่มีฝูงชนติดตามไปด้วยกระนั้นก็ดีแม้ตั้งใจจะหลบลี้หนีผู้คนไปยังที่สงบแต่เมื่อประชาชนรู้ต่างก็ติดตามพระองค์ต่อไปเพราะฉะนั้นจึงเฮโลสารพาพากันมารุมล้อมพระองค์เช่นทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสาวกกับพระเยซูก็แทบจะหาเวลาเป็นของตัวเองไม่ได้เลยแต่พระองค์ก็ไม่ได้ขับไล่ประชาชนเหล่านั้นไปนั่นนะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะพระองค์ทรงสงสารทรงมองดูคนเหล่านั้นด้วยความรักด้วยความห่วงใยเพราะคนเหล่านั้นต้องการที่พึ่งพระองค์เห็นว่าผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นเปรียบเสมือนฝูงแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยง คือต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะฟังใครสักคนหนึ่งที่จะปกป้องใครสักคนหนึ่งที่จะให้คำปรึกษาหารือเมื่อพระองค์ทรงเห็นผู้คนที่แสวงหาพระองค์เช่นนั้นพระองค์ก็ต้องสละเวลาของพระองค์เองเปลี่ยนพระทัยจากการหลบไปพักผ่อนตามสบายก็ออกมาพบปะประชาชนเริ่มต้นเทศนาสั่งสอนด้วยพระทัยเมตตาและพระกรุณาแต่เมื่อเวลาล่วงเลยไปมากแล้วสาวกจึงเสนอให้พระเยซูส่งหรือบอกให้คนเหล่านั้นกลับบ้านไปซะเพราะถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนที่สาวกพูดเช่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแบบพระเยซูพวกเขาต้องการที่จะให้ผู้คนเนี่ยออกไปกลับบ้านเนี่ยเพื่อจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นแต่พระองค์ไม่ทรงเห็นด้วยกับความคิดของสาวกของพระองค์น้ำพระทัยของพระองค์นั้นประเสริฐยิ่งนักพระองค์ทรงเห็นว่าคนเหล่านั้นต้องการที่พึ่งคงจะหิวกระหายพระธรรมคำสอนของพระองค์คนเหล่านั้นออกมาฟังคำสอนของพระองค์ทั้งวันคงจะไม่ได้เตรียมอาหารมาด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์ก็ทรงเลี้ยงคนเหล่านั้นเพราะบางครั้งก็ไม่มีอาหารหรอกครับแต่ว่าถ้ามีน้ำจิตน้ำใจที่จะเอื้อเฟื้อต่อกันแม้ขนมปังเพียงห้าก้อนและปลาเพียงสองตัวพระองค์ก็สามารถเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำสำราญและกลับบ้านไปได้ด้วยความชื่นชมยินดีท้องก็อิ่มจิตใจก็เบิกบานมีอาหารเหลือที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นน้ำจิตน้ำใจเช่นนี้ความตั้งใจเช่นนี้นี่เองที่ทำให้พระองค์ทรงห่วงใยประชาชนมากและต้องการที่จะใช้เวลากับประชาชนมากกว่าที่จะพักผ่อนอย่างสบายด้วยพระองค์เองเพราะฉะนั้นเรื่องของการเลี้ยงผู้คนโดยเฉพาะนับเฉพาะผู้ชายเนี่ยถึง ห้าพัน คนเนี่ยการเลี้ยงผู้คนมากมายด้วยอาหารเพียงแค่นั้นเนี่ยมันจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะอาหารเล็กน้อยขนมปังเพียงห้าก้อนและปลาเพียงสองตัวและเลี้ยงผู้คน ห้าพัน คนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันเป็นไปไม่ได้จริงๆแต่หัวใจสำคัญก็เป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรักและความห่วงใยความสงสารความเห็นอกเห็นใจต่างหากที่พระองค์ทรงมีต่อผู้คนที่ลำบากเดือดร้อนจึงสามารถเลี้ยงดูและประทังชีวิตของคนเหล่านั้นให้อิ่มท้องและอยู่รอดปลอดภัยได้เพราะฉะนั้นการที่จะดูแลเอาใจใส่ผู้คนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของสิ่งที่เรามีแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสิ่งที่เราต้องการหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับผู้อื่นมากกว่าเพราะถ้าเราช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือช่วยเหลือกันคนละนิดคนละหน่อย ในที่สุดทุกคนก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างเสมอหน้ากันแล้วก็ไม่มีใครอดอยากขัดสนไม่มีใครลำบากและไม่มีใครที่มีมากไปและไม่มีใครที่มีน้อยเกินไปเพราะแม้เราจะมีเงินทองมากมายและมีอาหารเหลือเฟือแต่หากไม่มีน้ำจิตน้ำใจที่จะแบ่งปันเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นเราก็กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่แล้งน้ำใจอาหารเหล่านั้นก็มีเฉพาะตัวเราเองสิ่งเหล่านั้นมีเพื่อประโยชน์ของเราแต่คนอื่นๆนั้นอดอยากหิวโหยก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือใครให้มีความอิ่มหนำสำราญได้ถ้าเรามีของเยอะมีเงินเยอะมีโอกาสเยอะแต่เราไม่มีน้ำจิตน้ำใจที่จะหยิบยื่นให้กับใครเลยเพราะฉะนั้นจะเลี้ยงใครคนใดคนหนึ่งมันก็เลี้ยงไม่ได้ช่วยใครก็ไม่ได้เพราะมันอยู่กับเราทั้งหมดนี่คือลักษณะของความเห็นแก่ตัวด้วยเหตุนี้การที่เรารู้จักแบ่งเวลาทำงานแล้วก็มีเวลาที่จะปลีกตัวออกมาเพื่อที่จะอธิษฐานภาวนาเพื่อที่จะทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอีกทั้งมีการเสวนาวิสาสะกับคนที่อยู่ร่วมชีวิตกับเราเราก็สามารถที่จะมีพลังในการที่จะก้าวเดินต่อไปมีความมุ่งมั่นในการที่จะเดินหน้าในวันต่อไปพลังทั้งหลายที่มาจากการที่เรามีเวลาสำหรับตัวเอง พลังจิตพลังใจที่ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราสงบจิตสงบใจภาวนาเราก็มีความสุขในการที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นและมีน้ำจิตน้ำใจที่จะแบ่งปันให้กับคนที่ลำบากเดือดร้อนและขัดสนส่วนการที่เราจะบริจาคเงินหรือช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนหรือให้ทุนการศึกษาหรือจะช่วยเหลือในการดูแลผู้เจ็บป่วยหรือพวกผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากในสังคมคนที่ไร้ที่อยู่อาศัยคนที่ต้องการความช่วยเหลือนั้นก็สุดแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนแต่การที่เราทำบุญกับคนเนี่ยคนคนนั้นเมื่อเขาได้ยืนหยัดอยู่ได้ลืมตาอ้าปากได้และสามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้เนี่ยเขาก็อาจจะมีน้ำจิตน้ำใจที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลและดูแลเอาใจใส่ผู้คนคนอื่นๆอีกต่อไปนี่แหละครับก็คือการที่เราได้รับพลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้อื่นส่วนการที่เราถวายกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องถวายด้วยจิตด้วยใจมักจะเกี่ยวข้องกับผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยไม่ใช่เกี่ยวข้องกับคนที่เรารักคนที่เราชอบคนที่เรามีอยู่แล้วหรือว่าเราทำบุญหรือเราถวายเพื่อจะหวังผลตอบแทนหวังผลประโยชน์ใดๆเพราะการที่เราทำบุญเพื่อหวังผลประโยชน์นั้นนะกุศลผลบุญมันก็คงไม่เกิดขึ้นกับเรามากนักเพราะเราก็มีอยู่แล้วแต่คนที่ขัดสนต่างหากที่เราเมื่อทำบุญกับเขาแล้วในที่สุดเขาก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่นต่อไปสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงลงมือกระทำ หลังจากที่พระองค์ได้ถอยออกมาเพื่อที่จะมีเวลาให้กับตัวเองและมีเวลากับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็คือการกลับเข้าไปสู่สังคม ช่วยเหลือผู้ที่อดอยากหิวโหย อบรมสั่งสอน เพื่อให้คนได้สำนึกผิด พระองค์ทรงตอบสนองความต้องการของผู้คนอย่างฉับพลัน เพราะฉะนั้นคำว่าสงสารที่พระเยซูบอกสงสารคนเหล่านั้นในที่นี้เนี่ยจึงเป็นความรู้สึกที่กลั่นกรองออกมาจากหัวจิตหัวใจ เป็นภาพของคนที่หัวใจแตกสลาย แต่ได้รับการปฏิติประต่อกลับคืนมาให้มีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจและสงสารผู้อื่น จึงเป็นคนที่สร้างคนให้ยืนหยัดอยู่ได้อย่างเป็นผู้เป็นคนต่อไป การที่พระเยซูคริสต์แบ่งเวลาและถอยหลังกลับมาเพื่อที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าและทรงสั่งสอนให้สาวกรู้จักที่จะแบ่งเวลาเช่นนั้นเนี่ยก็เพื่อต้องการให้คนเหล่านี้มีชีวิตที่มีคุณค่าต่อไป และเมื่อเราถอยหลังออกมาที่จะใช้ชีวิตอยู่ หรือว่าใช้เวลาอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยพระองค์จึงแนะนำให้อธิษฐานภาวนา เพราะการอธิษฐานภาวนานั้นเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการสานต่อภารกิจที่เราได้รับมอบหมายจากพระผู้เป็นเจ้า ให้สามารถที่จะเดินหน้าต่อไป แล้วก็ประสบความสำเร็จแม้ว่าเราจะไม่เห็นพระเจ้า แต่เราก็สามารถสัมผัสพระองค์ได้ด้วยจิตใจหรือจิตวิญญาณของเราเอง เราสนทนากับพระเจ้าได้ในหลากหลายสถานการณ์ ทั้งในยามทุกข์ ยามสุข ยามที่ยุ่งยากลำบากเหน็ดเหนื่อย ยามที่เราสับสนในชีวิต ไม่ว่าเราจะอธิษฐานภาวนาด้วยวิธีการใด จะออกเสียงจะไม่ออกเสียง จะมีอากัปกิริยาในการอธิษฐานภาวนากับพระเจ้าด้วยการนั่งลงคุกเข่า หรือนอนลง หรือเดินไปเดินมาขึ้นอยู่กับความสบายใจของเราเองนั้น พระเจ้าทรงสดับและฟังคำอธิษฐานของเราเสมอ ถ้าเราอธิษฐานด้วยความจริงใจ เรามั่นใจว่าพระองค์จะตอบสนองคำอธิษฐานของเราตามพระประสงค์ของพระองค์มากกว่าที่จะตอบสนองคำอธิษฐานทูลขอการภาวนาตามใจของเราเอง เพราะพระเจ้าทรงทราบว่าอะไรที่เหมาะสม เวลาไหนที่สมควรเพราะฉะนั้นการตอบสนองคำอธิษฐานภาวนาของเรานั้นเป็นการตอบสนองตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงต้องรู้จักที่จะรอคอยคำตอบจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่ออธิษฐานภาวนาเราต้องไม่ร้อนอกร้อนใจจนมากเกินไป แต่รู้จักที่จะรอตั้งความเข้าใจอย่างนี้ว่าเมื่อเราอธิษฐานไปแล้ว พระเจ้าทรงสดับฟังและพระองค์จะทรงตอบสนองตามความเหมาะสมตามที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์เมื่อถึงเวลาคำอธิษฐานนั้นก็จะเป็นจริง ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบแปด เป็นคำอธิษฐานภาวนาของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งอาจอยู่ในภาวะเจ็บป่วยและท้อแท้ใจจนถึงที่สุด ท่านกลัวว่าท่านอาจตายในความอัปยศอดสู และอาจจะถูกผลักไสไล่ส่งไปลงหุบเหวแห่งความตาย จนไม่มีทางได้เห็นแสงสว่างแห่งความรอด ความปลอดภัยจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจึงร้องทูลต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงพระศิลาหรือเป็นที่กำบังเข้มแข็งของข้าพเจ้า ขออย่าให้พระกันของพระองค์หนวกต่อข้าพระองค์เกรงว่าถ้าพระองค์ทรงเงียบอยู่ต่อข้าพระองค์ข้าพระองค์จะเป็นเสมือนคนเหล่านั้นที่ลงไปยังปากแดนผู้ตายอันนี้เป็นความวิตกห่วงใยเป็นความวิตกกังวลเป็นความไม่สบายใจของกษัตริย์ดาวิดในภาวะที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่นักโดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อภารกิจต่างๆเนี่ยมันล้มเหลว ไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจกันไว้เนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรากำลังจะไปสู่จุดหมายปลายทางที่ไปสู่ความหายนะไปสู่ความตายแล้วกำมังเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสดับฟังคำอธิษฐานของเราสดุดีบทนี้จึงนำเสนอรูปแบบการอธิษฐานไว้โดยใช้หลักการของสี่สอสอเสือนะครับดังนี้ก็คือสอที่หนึ่งให้เรารู้จักสาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าการสาธุการแด่พระเจ้านั้นก็เพราะแน่ใจว่าพระองค์ทรงสดับเสียงฟังเสียงคำวิงวอนของเราเป็นความมั่นใจว่า แม้ในยามวิกฤตและยุ่งยากสับสนที่สุดในชีวิตเรายังสรรเสริญพระองค์ได้ด้วยจิตใจที่มีความเบิกบานและชื่นชมยินดีโดยเชื่อมั่นว่าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานในเวลาที่เหมาะสมซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการแซ่ซ้องสรรเสริญของฝูงชนเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มว่าโฮซันนาขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญความสุขสวัสดิมงคลจงมีแก่อาณาจักรของดาวิดซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชนชาตินี้ที่มาตั้งอยู่ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นสอแรกก็คือการสรรเสริญพระเจ้า
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุ กวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้า พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ